ความรู้สึกทางจิตใจจะไม่ปลอดภัยสำหรับหนูนะ
ปลอดภัยแค่คนบางกลุ่มเป็นฝ่ายบูลลี่คนอื่นหรืออะไรเงี้ยแค่การตั้งใจเรียนหรืออะไรเงี้ยก็มีการกลั่นแกล้งกันหรือว่าหน้าตาเรื่องอะไรเรื่องการแต่งตัวก็มีการบูลลี่กันอะไรเงี้ยเกิดขึ้นครับ
ปลอดภัยนะคะ แต่ว่ารู้สึกปลอดภัยนิดนึงค่ะ
หลายคนอาจจะคิดว่าโรงเรียนคือสถานที่ปลอดภัยนะคะ แต่ก็มีหลายคนค่ะ ที่เคยถูกบูลลี่ หรือเคยถูกโดนกระทำค่ะ วันนี้แป้งเลยจะพาไปพูดคุยค่ะว่าจริง ๆ แล้วโรงเรียนเนี่ยมันเป็นสถานที่ปลอดภัยหรือเปล่าค่ะ
รู้สึกว่ามันเป็นการเหลื่อมล้ำบูลลี่เรื่องเพศใช่ไหมคือในเรื่องเกี่ยวกับเพศเนี่ยมันมีด้วยกันอยู่หลายเพศ ไม่ว่าจะเป็นเกย์กระเทยหรือว่าอื่นๆใช่ไหมสิ่งที่หนูรู้สึกว่าไม่ชอบเลยอะสำหรับตัวหนูนะอีตุ๊ด คือด่ากระเทยเก้งได้ไม่เจ็บนะ แต่คำว่าอีตุ๊ดเนี่ยมันเหมือนเป็นการจิกกระบาลจิกหัวในการด่า ตรงนี้รู้สึกว่ามันเป็นในสิ่งที่แบบเราไม่ชอบเลย
ก็อาจจะโดนแกล้งบ้างอะค่ะ โดนแกล้งจากแบบผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ล้อเลียนอะไรประมาณนี้ แล้วก็แกล้งสกัดขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ส่วนตัวตอนตอนเด็กหนูหัวโจกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> feel นั้นแต่แบบว่าหนูก็เลยไม่เคยโดนกลั่นแกล้ง แต่ว่าหนูจะเป็นตัวหนูเองที่เคยแกล้งเพื่อนค่ะเออแบบไม่ให้คนนี้ไปคุยกับคนนี้นะ คือเราสามารถ control เพื่อนได้เลยค่ะ ตอนนั้น
เป็นโรงเรียนแบบว่าของมีเด็กพิเศษเรียนรวมก็อาจจะมีแกล้งเด็กพิเศษบ้างงี้ครับ อันนี้ผมก็ห้ามเพื่อนแล้วก็มีบอกคุณครูบ้างครับ
ต้องบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยมันมีเพื่อนแล้วกันใช้คำว่าเพื่อนนะฮะคือเหมือนโดนบูลลี่ในเรื่องอีตุ๊ดอีตุ๊ดอีตุ๊ดอะคือคำว่าอีตุ๊ดเนี่ยคนเราน้ำหนักมันไม่เท่ากัน บางคนหนูอาจจะให้ตัวเองเจ็ดแต่พวกเขาอาจจะให้สิบหรือร้อยเลยก็เป็นไปได้อย่างเงี้ยจนทำให้เขารู้สึกเหมือนเสียความมั่นใจอะเขาไม่อยากมาโรงเรียน เพราะว่าโดนเพื่อนบูลลี่อย่างเงี้ยแต่สำหรับหนูให้เจ็ดก็คือรับไม่ได้หรอกแต่ว่าเราทนได้
ถ้าโดนเอ่อบูลลี่หรือว่าเรื่องรูปร่างหน้าตาอะไรอย่างงี้ก็อาจจะรุนแรงมากค่ะสักแปดก็ได้ค่ะ
น่าจะประมาณเจ็ดน่าจะได้ค่ะ เพราะว่าหนูจะแบบไม่เคยโดนเองก็เลยไม่รู้ว่ามันแบบมีผลกระทบต่ออีกฝ่ายยังไงบ้างค่ะ ทุกวันนี้ก็พอเราโตเราก็เพิ่งมาคิดได้ก็แบบ <laughs> รู้สึกผิดค่ะ ก็อยากขอโทษที่คนที่เคยทำนะคะ
โหสิบเลยค่ะ ทั้งจิตใจเราด้วย เรารู้สึกว่าพ่อกับแม่เราเลี้ยงเรามาแบบไม่เคยทำอะไรอย่างนี้กับเราเลยแล้วเขาเป็นใครถึงมาทำอะไรอย่างเงี้ยกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่โอเคมากก็เคยไปฟ้องอาจารย์ก็เหมือนไปเตือนเพื่อนคนนั้นอะไรเงี้ยก็เลิกทำอะแล้วช่วงนั้นจะเป็นช่วงมต้นมากกว่าที่เหตุการณ์แรงๆยังด้วยเด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่เรารับได้คือการเป็นเด็กคือหนึ่งเราต้องเก็บไว้ เราไม่สามารถที่จะแสดงออกมาได้เต็มที่อย่างเงี้ยถ้าเราไม่ชอบก็เก็บไว้ในใจบางเคยเคยเคยร้องไห้นะกับอะไรที่แบบเนี้ยใช่แต่เราก็โอเคพอเราไปโรงเรียนเราก็ต้องเก็บไว้เก็บไว้ในใจจนมาถึงมหาลัยโอเค บริบทเปลี่ยนอะไรเปลี่ยน open เปลี่ยนใช่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีกว่าประมาณนั้น ถ้าถามว่าอยากจะบอกอะไรในตอนนั้น ก็อาจจะการพูดตรงๆเป็นสิ่งที่ดี แต่อาจจะทำร้ายจิตใจคนอื่น แต่ถ้าเราไม่พูดตรงๆในสิ่งที่ว่าโอเคหนูไม่ชอบนะคะ คุณครูหนูรู้สึกว่าหนูไม่โอเคนะ ถ้าตอนนั้นหนูอาจจะพูดก็ได้ อาจจะพูดตรงๆไปเลย
ให้แบบอยากปล่อยผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจมาก เพราะว่าตอนนั้นก็รู้สึกว่าเก็บเอามาใส่ใจมากเกินไป แล้วก็ทำให้เสียสุขภาพจิตด้วยค่ะ
โอ๊ยหนูหนูจะไม่ทำเด็ดขาดแล้วหนูก็จะแบบเออแต่ตอนนั้นแบบเออเป็นผู้นำหัวโจกเลยแก่นเลยก็เลยแบบไม่พอใจคนไหนก็คือห้ามไปคุยกับคนนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่อย่าแกล้งเพื่อนเลยค่ะ <laughs> คือแบบทุกคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองคือไม่อยากให้มีการแบบข่มเหงภายในโรงเรียนหรือว่าอะไรอย่างงี้
เคยปรึกษากับที่บ้านเหมือนกันค่ะ เขาก็เหมือนแบบว่าให้เราเข้มแข็ง บางพ่อเราก็เหมือนสอนให้เราสู้คนตอนนั้นอะเนาะแบบว่าก็อย่าให้เขาทำฝ่ายเดียวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่เราก็เลือกที่จะใช้สติปัญญาในการแก้มากกว่ากำลังอยู่แล้วอะค่ะ บอกว่าเก่งมากที่อดทนไม่ใช้ความรุนแรงหรือไม่ใช้อะไรที่มันไร้สติในการตัดสินนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นของส่วนหนึ่งในสังคมนะคะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ เคยโดนเหตุการณ์รุนแรงอะไรในโรงเรียนกันหรือเปล่า แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชาวสปริงด้วยนะคะ